พอลี่กำลังตัดผมด้วยพี่น้อง
เอาไว้ ถ้าเราจะเดิน
ถ้าจะโดนเลย
หรือว่าในไทย นี่เขาได้ไทยเนี่ยได้ถามพ่อร้องนางกัน <laughs>
การดี
ข้อดีอัน
บ่รู้หรอกแต่ว่า
คุณพ่อ ฉลองเราค่าตัดผมไม่ได้พี่น้องนะครับว่ามันฝันดีดี
เอาบอกเลยก็ได้ตัวนี้ฝันว่าไงก็ได้หรอ
ได้ถามเพิ่น
ที่ปีนจับ
แก้ผ้าอยู่บ่นี่
แขนเจ้าขาบ่
ดี
ตัว
ที่ปีกัดขาบ่
กัดขากับจับแขนนี่ล่ะ
ขาจับแขนเนาะโอ
ฟันได้ซี่ฟันได้ซี่ตัวนี่ล่ะ
้ แม่
จับขาสองตัว
โอ้อีปิงสี่ตัว
อืม อืม
อืมแปดสี่อะไรเนาะ
ซี่กับขา
แปดสี่แปดสองแปดห้า พอส่วนนี้หาคนตีขาสองเลย
อืม
โอ้ยมาใกล้กันกับเลขข่อยได้ไหมแท้เนาะบัด
เออ
ไอ้คิดว่ามันสิเป็น เลขทางฝั่งอื่นพุ่นดิมันสิแม่นบ่ใจยังปากกันเก่า
อืม ปิงนี่ปิงสี่ตัวที่ว่า
อืม
กัดทั้งแขน
จับแขนสองกับขาสอง
อืมแขนสองขาสอง
เขาเรียกว่าจับหำนำ
<laughs> เราเจ้าหางที่เขาหักไปเด้
อืม
อืมเอา มันว่าสองแปดสองสิ พอร้องมักตัวใดมาสั่น ฟังสั่น
โอ้ย มาตั้งเกิดพ่อนี่ล่ะฝันตะโดนเติบแล้วล่ะหลาย
อืมหลายมือแล้วเนาะ
บ่ค่อยได้นอนเลยบ่ได้ค่อยได้ฝัน
อืม
นอนบ่ค่อยหลับ
อืมงวดนั่นเพิ่นก็มานวดของผมนี่ล่ะเพิ่นเลยเว้าฟังสิบเจ็ดออกอีดีงวดนั้น
อืม
อืมเพิ่นแม่นคนฝันแม่นได้อพอลอง งวดนี้เล่าให้เด้อครับ เพิ่นว่าปิง สี่ตัว กัด กัดขากับสองครับหรือกัดแขนกับสองมันสั่นบ่
แขนก็จับ
หรือ ฮะ
จับมันจับ
โอ้จำซื่นบ่ อืม
มันจับจับ
โอ้ย
นวดนี่เป็นหัวสิเดินทาง
นี่แปดเจ็ดเนาะ
หัวสิเดินทางไกลเอายานวดนี่ล่ะท่าให้โลด
เออ
เออครับครับครับ
บ่แม่นนวดให้นอนเว้นตัวได้นวดไปเวียกเด้อ
ธรรมดาเขา
แล้วแต่ยาเด้อบัด
แล้วแต่ยาสิโอ้ยขึ้นอยู่กับยาอีกเลย
ครับ ธรรมดาเขาตามคนฝันเนาะ เจ้าของคนฝันฝันหรือตัวใดเนาะ
เออแม่นๆเจ้าซื้อไปเลขตัวใดนี่เหรอ
แต่ว่าเขาก็
บ่ทันซื้อบ่ซื้อเลขหลายงวดแล้วเด้
อืม เด้อ
ว้ายซื้อตัว
อืม
ว่าแล้ว มันจะงูจักย่ำดวงขึ้นดวงลงตัว
เออ
จัก
ว่าขอลองเห็นตีตัวใดเนาะเนาะ
คันซื้อมาได้ไปหนีเอาเลยไหม
เด้ เห็นเนาะลองตัวคนฝันแม่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
งวดนั้นเนี่ยจากตัวงวดงานงานศพยายรองมันว่าแม่งเลขออกเรื่องงานศพยายรองค้าขายได้จ่ายปัจจุบัน
อืม เบ้าซ้ำ
ออกฝากระโล่งเด้อ
เออ
เจ็ดเจ็ดหกอ่ะ
ครับ
ออกเจ็ดหกก็คักเลย
อืม
เนี่ยมันแรงมาออกอายุอีกเจ็ดหนึ่งเด็กเล่าโอ้ยเขาถือเจ้า
อืม เที่ยวศาสตร์เด้อ
นี่เจ้าของบ่ซื้อแล้วบัด
ครับ
เขาก็ให้ผู้ละพันผู้ละ
โอ้
พันสองพันอยู่
ได้ใส่เป็นพันพันนะ
เออเขาให้ค่าน้ำมันตัว
โอ้ยบ่ธรรมดานะครับ
ว่า เขาถือหลาย
อืม
เขาเขาตะเลียวเขาเทกันมาสั่น หนูจักก็ได้ว่าเลขสิออกอยู่หั่นมันมีอะไรพ่อสออายุ
อืม อืม
อายุกับพ่อสอตายก็ไม่ตาย
ครับ
ปีเกิดปีตายปีเกิด
วันนี้พอฝันว่าอีปิง
อืม
จับขา
จับขากับจับแขนฮะ
จับขาจับแขน
ทางควร จากหน้ามาเอาติดมาน้ำอีกเลยวะ จับดึงไปจับดึงออก
อืม
เสด็จควัน
เสด็จก่อนนะครับเนาะโอ้ฝัก
ปีงไปไง
ปิงตัวใหญ่
โอ้ไอ้ลื่นบ้าน เป็นไฟเป็นสารข้ามมือได้กับ นั่น
ธรรมดาปิงตีตัวใดหรอฮะ ปิงนี่มีแปดเนาะ
แปดนะเออ
เอาพอ ว่าฟังฟังเสียบๆเลยนะตัวนี้นะพอ
บ่จากคำสิว่าเลยมีเท่านั้นล่ะ
เจ้ เออเอาพอลี่ตีซอยพอลี่
ประมาณเอาประเมินเอา
ว่าจริงคันจับแขน จับแขนเขาเงินสิบ่ สองข้างนี่แขนมันงอบ่ได้นะมันสิว่าเป็นหนึ่งยี่ติหึ
อืม อืม
แต่ว่าคันจับขาสองนะมันส่วนมากมันสิเป็นสองเด้บัดนี้ว่าแต่ว่าแขนเป็นหนึ่งอยู่
เออ ไม่ได้อะไรเงี้ยลี่ เออ
มือเป็นห้าแขนเป็นหนึ่ง
เออ
ขานี่เป็นสองอันสองขา
เออมันก็ตีได้อยู่ประมาณ แปดสอง แปดสอง แปดหนึ่ง ที่พอริวานวะ แล้วก็ แปดห้าซ้ำนี่ล่ะ ที่จับเจ็ดผมก็สิหลายโพดเลย <laughs> พอเคยฝันอีปิงนี่เคยถือว่ามีมีตัวถือว่า
มันก็สิโอ้มันก็สิบ่ถือคือสิ
ว่าเคยฝันไหมว่าฝันว่าอีปิงนี่ได้ซื้อตัวไหนถือ
เลยบ่ค่อยฝันจักเที่ยดิ
ซื้อตัว เจ้โอ้ฝันที่แรกเนาะอีปิงเนี่ย โอ้แต่ละวันนี้มีแปดเนาะ
แต่มันเที่ยแรกคือเที่ยเท่าแล้วมันก็
อืมเอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
แต่ก็วันเมื่อแต่กี้ก็วันเมื่อว่างนั้นนึงแล้วในการตีเหล็ก
เอาตาม เมียนอยู่หกวางสั่นละ
สมือลุยเบิด
<laughs> เมียนดอก
เป็นนี่จะมือหลายคนแต่แต่กี้แต่กี้ไม่ขายเหล็กแค่อยู่
เมียนดอก เป็นนวดนะผมบอกทีเดียวเขาเลยไหมสิบเจ็ดไหม เดี๋ยววางวันนี้มาพอดีแทนได้ว่า ตีตัวได้เนาะ
แล้วครับเอาหัว
นี่
เออพออายุเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าได้นะครับพอลอง
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าวันที่หก
อืม
เดี๋ยววันที่หก
โอ้ห้าสี่ เต็มเต็มวันที่หกนี่เป็นห้าสิบห้าพอดี
แม่น แม่น
เอาย่างว่าไงหาซี่ย่างหา หาซี่ย่างหาเด้อนะครับสำหรับทางพอฉลอง เดี๋ยวมาเลย เอาหลายตัวแดเด้อพี่น้องนะครับคุณพ่อมันว่าตีให้ <laughs> ก็เลยเอาตามพอลี่เว้าเนี่ยตามความคิดของเนี่ยนะครับ แต่เพิ่นว่ามีแปดแท้ๆนะครับวันนี้เห็นว่า หมอรถก็ว่าแปดสองแปดหนึ่งนะครับ พอลี่ตีได้แปดสองแปดหนึ่ง หมอรวยตีแปดห้าแปดเจ็ดเด้อนะครับส่วนอายุพอเราห้าสิบสี่ปี ย่างห้าห้านะครับเด้อนะครับ คุณพ่อฉลองมาเคยนวดน้ำหมอรวยทีหนึ่ง เพิ่นบอกสิบเจ็ดออกอีหลีเอาขอบคุณหลายพ่อโอ้นะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง
อะไร
เอฟ ซี นะครับ พอเราเป็นคนฝันแม่นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นผู้ผู้หนึงละตีเลขแม่นเพิ่นว่า นะครับก็ลองเบิ่งสำหรับความฝันเพิ่น ฝันดีเนาะผู้ใดเคยตีก็ลองตีซอยกันเด้อนะครับฝันนี้เปียงเนี่ย เมาเลยก็ เพิ่นได้เก่งบ่ได้ก็พอลี่ตีซอยพอลี่ก็ว่าแปดสองแปดหนึ่ง ปิง กัดขากัดแขนนะครับก็เลยว่า แปดห้าแปดเจ็ดน้ำเพิ่นว่าจับนะครับเพิ่นว่ามันบ่ได้กัดนะครับ มันจับ ไอ้ช่วงเพิ่นก็หาซี่หาหาแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับในทางของพอ ฉลองในวันนี้มาลดการนำเสนอมาแบ่งปันเด้อนะครับ เป็นแนวทางดีๆของคุณพ่อ
โอ้ยเอ้ย ดูรถจักรยาน
<laughs> เออจักรยานขวางทางในประเทศ นะครับ อย่าแบบเด้อพ่ออย่าแบบเนี่ย <laughs> พอดีมาตัดผม พอฉลองมาตัดผมนะครับมาเลยก็เลยได้ โอกาสสัมภาษณ์เพิ่นเลยนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นผู้หนึ่งคือกันฟันแม่นเพิ่นว่า
เด้อตัดผมช่วงบ่ายเด้อไปมือที่เรียกกัน
หมอรวยก็เลย ได้แนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับของพ่อฉลอง
แหน่ยายเลื่อนตัดผมสิ
เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อนะครับสำหรับพ่อฉลอง
ยายเลื่อน
เพิ่นมานวดน้ำหมอรวยเท่านั้นก็ เพิ่นก็บอกสิบเจ็ดก็ออกอีหลีของเพิ่นนะครับ วันนี้สบโอกาสนะครับ สบโอกาสภาพบังคับเพิ่นก็เลยให้นะครับขอความฝันสู่ฟัง
ยายเลื่อนมาท่านได้ตัดผม
เอา เอานะครับ
มือชื่อเรียกมือนี่ผมไปอยู่นี่ ให้เขาไปอยู่นี่
เอานะครับ ก็สรุปว่าวันนี้พอฉลองฝันว่า
ให้เขาไปซื้อเลขอยู่ซื้อไก่อยู่
ปีงนะครับ กัดขากัดแขนนะครับ เออจับขาจับแขนนะพี่น้องนะครับ
เอาไปขอนแก่นเล่น
ก็เลยตีว่าแปดสองแปดหนึ่งนะครับ แปดห้าแปดเจ็ด นะครับก็หลายตัวเนี่ยเพราะว่าเพิ่นบ่ตีให้หมอรวยก็เลยว่าบ่รู้ว่าสิตีจังใดนะครับ พอรีตีซอยว่าแปดสองแปดหนึ่ง
นี่หรอ
แล้วก็
แกนเลยตัดนี่
แปดห้าแปดเจ็ดอายุเพิ่นห้าสิบสี่ห้าสิบห้าปีเด้อพี่น้องขอให้โชคให้หมานนำแนวทางของพอฉลองในวันนี้เด้อนะครับเฮงๆปังๆลำๆรวยสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ เอานะครับ จบแล้วเด้อนะครับสำหรับคลิปพอฉลองขอให้โชคให้หมานกันสุขผู้สุขคนสำหรับแนวทางดีๆของพอฉลองเด้อครับ